สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง สวัสดีค่ะ ผู้ชม ก็วันนี้ ก็มีคลิปดอกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี ไม่มีคลิปอะไรนะคะ นี่นะคะ พา เอฟ ซี มาดูดอกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้โห เอ้า ตัวอะไรอ่ะ ตอนนี้เมื่อก่อนนี้เคยเป็นป่ากระเจียวนะ ป่ากระเจียวก็ไม่มีแล้วนะคะ เอฟ ซี อะไรนะคะ นั่นนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่า ดอกเขาก็จะโรยโรยโรยแล้วก็เมื่อก่อนนี้ดอกมันสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมา
ดอกไม้สวยจังเลย
กราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่
บอกว่า
สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา
โอ้
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหาปู่
นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้องค์ปู่ปาริจิต สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี
ปู่จ้าลูกมาแล้วนะลุงพล
นี่นะคะ เอฟ ซี ก็นี่คือ
หมู่มารผจญ
ดอกไม้ สวยๆนะคะ เอฟซีจ๋า
หลุดพ้นด้วยบารมี
ม่วง นี่นะคะ
องค์ปู่ปาริจิต
ดอกไม้นี้ที่เราไปเอามาจาก
พิช
ภูเรือนะคะ
ิตหมู่มารภัยรี
เอฟซี นะ ไม่รู้ว่าต้นเขาจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ
กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมี
โอ้ นี่นะคะ อยากได้เม็ดไปปลูกเหมือนกันเลย
องค์ปู่นำทาง
นี่นะคะ องค์ปู่ปาริจิต เดี๋ยวอ่า
อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช
ใต้ องค์ปู่ก็มีดอกไม้แซมแซมสวยนะคะ
มหาลาภังประสิทธิเม
เอฟ ซี
นะมะนาโค
ตื่นตาตื่นใจนะคะ
อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
มีแต่ดอกไม้เมืองหนาวนะคะแต่ตอนนี้ อากาศเขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ เอฟ ซี ดอกไม้ก็จะเจือจางไปบ้างแล้ว นี่นะคะ
วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่
นะคะสิ สวยมากเลย
ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
เดี๋ยวเราจะไปดูดอก
ด้วยแรงศรัทธาล
พุดของเรานะคะว่าจะสวยูงามไหม
กจึงมาหาปู่
นี่เป็น ยามบ่ายๆของ วันนี้นะคะ ก่อนที่ป้าท้ายบ้านจะออกเดินทาง ป้าท้ายบ้านก็ได้เก็บบรรยากาศนะคะ
ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล
เป็นบรรยากาศก่อนที่ป้าท้ายบ้าน
หมู่มารผจญ
จะเดินทางกลับ
หลุดพ้น
กำแพงเพชรนะ
ด้วยบารมี
อืม
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่ลงทินดินนี้ ด้วยบารมีปริจิตนาคา
ห้า พรุ่งนี้ นี่ก็ มานั่งมีสตินะ พรุ่งนี้ ประเทศประมาณตีสองนะคะตี ประมาณตีสอง